เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผมนีโอบิ๊กนแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ ก็คือคุณ
วูฟเกอร์นั่นเองสวัสดีครับ
วูดแพ็คเกอร์ครับ จากช่องวูดแพ็คเกอร์หนึ่งสี่หนึ่งสองครับ วันนี้เราจะมารีวิว figure กัน ซึ่ง figure โหเราไม่ได้รีวิวตั้งนานแล้ว ซึ่ง figure ที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ
ดิโอบรันโด
ฟิกเกอร์ของคุณท่านดิโอบันโดนั่นเอง จากซีรีส์ JoJo ร่างข้ามศตวรรษนะครับ เป็นซีรีส์ที่ดังมาก
วาลี่อะนะ
มี
วาลี่
อันนี้เป็น figure ของอะไรนะครับ
อันนี้อ่า Banpresto ครับ
Banpresto นะครับ อันนี้ก็ bandai นั่นเองนะครับ
อ่า
figure นี้เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เพิ่งออกมาวันนี้แหละ
วันนี้เลยเหรอโอ้งั้นเราก็ซื้อมารีวิวเร็วมาก
วันนี้แหละ
อันนี้เราซื้อจากที่ไหนนะ
มีจากดองกี้ดองอ่า
ดองกี้สาขาใกล้ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
มันเป็นมันเป็น shop ที่ขายของญี่ปุ่นมี shop เล็กๆขาย figure อยู่ในนั้นฮะ
ครับ มาอันนี้ซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้เอ่อเจ็ดร้อยก็หกร้อยกว่าเจ็ดร้อย
หกเก้าเก้าอ้าวอ่าหกเก้าเก้าครับหรือตีมันเจ็ดร้อยก็ได้ครับ ก็อันนี้เราซื้อมาแบบเป็นของตัวแทนจำหน่ายของไทยเลยนะครับ โอเค เรามาเกริ่นกันพอแล้วมาดูกันดีกว่าครับ อันนี้เราซื้อมาเป็นดิโอบันโดจากซีรีส์ JoJo นะครับ หลายคนคงจะรู้จักเขาอยู่แล้วในฐานะคนที่ละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปแล้วนะครับ
ในฐานะมีมระดับโลก
มีระดับโลกนะครับ เรียกได้ว่าใน JoJo นี่คือเขาเป็นคนที่มีมีมเป็นอันดับต้นๆของ JoJo ก็ได้ว่าได้เรียกว่าที่หนึ่งเลยก็ได้มั้ง มีมเขาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเตะหมาเตะผู้หญิงเตะคนแก่
เอ้ยเขาว่าโคโนดิโอดะนะ
หยุด โกโนดิโอดะ
โคโนดิโอดะ
มาโมกันพอแล้วมาแกะกันดูดีกว่านะครับ กันเทิร์นโอ้แกะด้านนี้นี่ ส่วนใหญ่ figure ของค่ายนี้นี่ผมว่าเขาทำออกมาดีเซล detail สวยมากเลยนะ
มันเพิ่งจะมาทำ detail สวยเมื่อตอนอ่าช่วงที่มี Fate ออกมีเฟดภาค Heaven's Feel ออกมันจะเริ่มมีแบบตอนนั้น
อ๋อครับ โอ้นี่ทำอันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ตัวใหญ่มาก
ตอนแรกผมนึกว่าตัวประมาณเฟสหนึ่งมั้ง โอ้มีอะไรมีส่วนประกอบนะครับ จะมีตรงนี้เป็นส่วนลำตัวนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนน่าจะเป็นฐานตั้งนี่ส่วนตัว
อ่าตั้ง
แล้วก็
มันมีส่วนหัวหัว
ส่วนหัว ส่วนหัวมัดไว้มองไม่เห็น เอามาแกะแกะแกะ
วอลลี่
โอ้ย เสียดายได้ไม่มีโจทาโร่เหมือนกันนี่เราเอามายืนต่อยด้วยกันแล้ว
เดี๋ยวคงเจ็ดตัวทาโร่น่าจะออกทีหลัง เขาคงออกตัวมหาโหดมาก่อน พอพี่ดูหน้าหรือยัง
ผมจะดูความเท่ของเขาอยู่นะ
วอลลี่ โหยแต่ตาสวยเออหน้าสวยอยู่นะ
อ่าลองซูมหน้าดูก่อนนะเดี๋ยวผมโอเค เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ
หน้าสวยอยู่ดีดิหน้าสวยมากหน้าสวย
คุณดู detail ก่อนแล้วกันนะผมแกะก่อน
โอ้ ผ้าคลุมก็สวยดีในหนังมันไม่ค่อยใช้ผ้าคลุมปะ
ในหนังมีแบบตอนสู้กับไอ้คาคิวอินมันใช้ผ้าคลุมเป็นคล้ายๆกับแบบโล่ป้องเอเอามาใช้ป้องกันอะแต่มันป้องกันอะไรไม่ได้หรอกมันแค่มาบังไว้เฉย
ชาวเคียวอินนี่ไอที่มันแบะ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 ปะ
ไอ้โดนัทอะ <laughs> ไม่นะคาคิวอิน มีส่วนลำตัวครับ
อ่าเรา
ก็คือให้มาก็ใส่ง่ายๆครับใส่ปุ๊ชเข้าไป
ใช่ประกอบร่างดิโอ
ประกอบครับ โอ้แน่นนิดหน่อย
โอ้โหแน่นแน่นจริงเลย อ่าโอเคโอ้ ตัวสูงมาก
ตัวสูงมากเดี๋ยวผมขอลองหยิบไม้บรรทัดมาวัดหน่อยนะว่ามันสูงเท่าไหร่
ตัวสูงมากเลยอ่ะ โหอย่างคุ้มเลยนะเนี่ยตัวนี้หกร้อยเจ็ดร้อยเองแล้วโหได้ตัวใหญ่มากด้วย
โอเคผมขอวัดหน่อยนะ
ได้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 
แนวตั้งไหนกันเลย
อ่าตั้งอ่ะ
เออผมวัดตั้งแต่ผมตรงนี้นะถึงตรงนี้ ประมาณยี่สิบเก้าเซนได้เลยนะครับคือคุณคุณตีเป็นกลมๆว่าสามสิบเลยก็ได้นะเพราะมันต้องมีฐานตั้งตรงนี้อีก
ยี่สิบเก้าเซน อ่าก็สามสิบเซนนั่นแหละ
สามสิบเซนตีแบบตรงๆไปเลย
นี่มันใส่อะไรวะอ๋อ ใส่ยี่ปะ
น่าจะใช่นะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอดู detail รอบตัวนะครับ
โอเคอ่า
โอเค detail รอบตัวนะครับอันนี้เป็นช่วงแรกๆที่เริ่มสู้กับพวกเอ่อตระกูลพวกโจทาโร่นะครับก็คือยังมีผ้าคลุมอยู่ ซึ่งตัว detail ก็ อันนี้ขาชุดกางเกงอะไรนี่คือแทบจะเรียกว่าแบบเมะเป๊ะๆเลยนะลายรายละเอียดสวยมาก
ลายหัวใจ
ลายหัวใจผมไม่เข้าใจนะทำไมมันต้องมีลายหัวใจด้วยนะแบบ
ตลก
คือคือมันดันมันมันดันมันดันแบบสวยแล้วก็เด่นด้วยนะ
ลายหัวใจดูดิแล้วแบบไอไอที่แบบที่คาดนารูโตะก็เป็นลายหัวใจ
มีค่านารูโตะ ในส่วนหลังนะครับ
ส่วนหลัง อ่าประมาณนี้
อันนี้ทรงผมนี่คือเขาจะทำมาละเอียดมากเลยนะจากที่ดูเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นแบบเอ่อพวกตระกูล figure ที่แบบไม่ได้เน้นมากอ่ะ สมผมอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับเรียกว่าเป็นก้อนๆก็คือแบบไม่ละเอียดขนาดนี้
อ่าใช่ใช่
อันนี้ส่วนหัวนี่ทำเป็นละเอียดมาก ตรงสายรัดก็มี โอเคเดี๋ยวเราลองตั้งโชว์ให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง